ด้วยนะครับผมที่เข้ามารับฟังรับชมกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้เรามาทำกิจกรรมแจกหมัดกันนะครับผมเป็นหมัดไซตามะนะครับผม ก็อยู่ที่ราคา 599 เพชรนะครับผม นี่ ใครที่อยากได้นะครับผม กติกาก็ไม่ยากเลยนะผม ทำไมผมถึงมาแจกได้รู้ไหมครับใครอยากรู้มั้งครับ ว่าผมเอาเงินมาจากไหนใครอยากรู้นะครับผมให้ไปดูคลิปที่แล้วนะครับผม วิธีสอนหาเงินฟรีนะครับผมเอาไว้เติมเกมนะครับผม เติมเกมเป็นวันละ500ถึง 1,000 ได้ฟรีๆนะครับผมก็เข้าไปดูกันได้นะครับผมคลิปก่อนอยู่ในช่องผมเลยนะครับผม โอเควันนี้เรามาแจกหมัดกันนะครับผม กติกาก็ง่ายๆนะครับผมไม่ต้องทำอะไรมากเพียงแค่เม้น UID นะครับผมตามด้วยเหตุผลเพราะอยากได้อะไรนะครับผมแจกแค่วันรางวัลเดียวนะครับผม ก็อย่าลืมทำตามกติกากันด้วยนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม กดไลค์กดติดตามนะครับผมใครเข้ามาแล้วไม่กดไลค์กดติดตามก็ไม่ได้นะครับผม ถือว่าสละสิทธิ์นะครับผม ในส่วนของเจ้าชุดนี้นะครับผม ก่อนวันที่8นะก่อนมันจะหายไปนะครับผมผมขอ 50ผู้ติดตามนะครับผมผมแจกชุดนี้ครับผมรางวัลเดียวนะครับผม นี่ผมจะเติมเข้าไปให้ใน UID นะครับผมสำหรับคนที่ได้ ก็อย่าลืมเม้นกันด้วยนะครับผมแต่2ชุดนี้ขอ50ติดตามก่อนนะครับผมถึงจะแจก แล้วผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมเล่นกิจกรรมกันด้วยนะผม ก็อย่าลืมทำตามกติกากันด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ